นี่คือฟ้าผ่า นี่ก็คือฟ้าผ่า อยากลองทำ
พี่น้องไปกันต่อครับพี่น้องนะครับ เมื่อกี้
อ้าว
ฟ้าผ่า
ทำไงไม่ให้ถ่ายอ่ะ
นะครับ ฟ้าผ่าสี่หลัง ได้หนูสามโตครับ พลาดหลังหนึ่งนะครับ บัดนี้เบิ่งบ่วงพี่น้อง เบิ่งบ่วงบัดทีนี้นะครับ เบิ่งบ่วงนะครับ บ่วงมีอยู่หลังหนึ่ง มื้อวานถือมาหลังหนึ่งนะครับ ใส่ไว้นะครับ ไปเบิ่งบ่วงกันพี่น้องเนาะ เบิ่งบ่วงกันครับ เบิ่งบ่วง ใส่ไว้นี่ล่ะ เอ้า บ่วงหายไปไสวะ คือยังมีฮอยกัด คือจั่งฮอยติดนี่แหม นี่หยัง เนี่ย ใส่ไว้นี่ มันลากไป นี่ฮอยปักอยู่นี่ ลากไปใส่ อุ้ย อุ้ย พี่ นี่ลากมาพี่ พี่ ลากมาพี่ พี่น้อง โอ้ย ใหญ่คือกัน อุ้ย บักใหญ่คือกัน บักใหญ่คือกัน โอ้ย มันแล้ว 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 บ่วงใส่ไว้หลังหนึ่งติดเลย โอเค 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 ได้แล้ว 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 โอเคครับพี่น้อง หมานแล้ว หมานแล้ว เฮา หมานแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเอาหนูก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เดี๋ยวเฮาค่อยไปสรุป ยังเหลืออันฟ้าผ่าอยู่อีกสี่หลังครับผม ตอนนี้สรุปแล้วว่าได้หนู ห้าโตพี่น้อง หนูใหญ่สามโต หนูน้อยสองโต ตอนนี้นะครับผม โอเคครับผม พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเอาหนูก่อนเนาะครับ มายามต่อ เมื่อกี้ได้ไปแล้ว หนูใหญ่สามโต หนูน้อยสองโต รวมเป็นห้าโต เอา เฮายามต่อ ฟ้าผ่าต่อเลยพี่น้องบัดนี้ อุ้ย หลังนี่ก็ลั่นครับพี่น้อง อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ เข้าคอคือกัน เรียบร้อยเลย นี่ นี่เรียบร้อยเลยครับผม ฟ้าผ่านะครับ จับตายอย่างเดียวเด้อพี่น้องนี่ จับตายเด้อครับพี่น้อง จับตายอย่างเดียวนะครับ บ่ต้องสังหารเลยนะครับ บ่ต้องประหาร ให้กับประหารให้นะครับ ให้กับประหารให้เลยนะครับ ส่วนมากคันลั่นก็สิบ่ค่อยพลาดปานใด เพราะว่าอันหลังนี้บ่ลั่นพี่น้อง หลังนี้บ่ลั่นเด้อพี่น้อง นี่ คันโกงจงอยู่นี่ บ่ลั่นครับ บ่ลั่นเด้อหลังนี้ เก็บเลย นี่ เนี่ยครับผม ลักษณะคันมันบ่ลั่นมันสิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง เนี่ยครับ บ่ลั่นมันจะเป็นลักษณะจั่งซี้ คันมันมาเหยียบกับจั่งซี้มันก็ลั่นเลยนะครับ ครับ เอาหลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายบัดนี้ เอาหลังสุดท้าย ครับผม ลั่นคือกันพี่น้อง ลั่น จักสิติดบ่ติดเด้อตัวนี้เด้อนะครับ หลังสุดท้าย เอา ขอให้ลุ้นกันมันๆ นี่ คันตรงกิ้งดิ้งนี่สิแสดงว่าลั่นนะครับผม แต่ว่าสิติดบ่ติดลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ย ได้คือกันพี่น้อง ติด แต่ว่าหันเป็นหนูน้อย โอ้ มีแต่ลูกมัน เนี่ยครับ โอเค พี่น้อง ลั่นสองติดสองเลย โอเค โอ้ แจ๋วเลย ใช้ได้ครับผม ถือว่า 70-80% เลยพี่น้องครับ คันฟ้าผ่าลั่นนี่ครับผม ลั่นเป่าก็มีอยู่ แต่ว่าแฮง เนี่ยครับผม นี่เข้า อันนี้เข้ากลางโต ถ้าเป็นหนูน้อยนี่สิเข้ากลางโต บางเทื่อนี่ติดฮอดหางก็มีได้พี่น้อง เพราะว่ามันโตน้อย กว่ากับมันสิลั่นได้นะครับผม แต่คันเป็นหนูใหญ่นี่ คันเป็นหนูใหญ่นี่สิเข้าคออย่างเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเราไปสรุปกันพี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปเลยนะครับ เราไปสรุปกันเลย โอ้ ป่าหญ้ายามเช้าหมอกหลายนะครับ ได้เมนูแล้วเฮามื้อนี้ ถือว่าโอเคแล้วครับผม ถือว่าโอเคเลย สรุปเลยพี่น้อง สรุปเด้อพี่น้อง บัดทีนี้สรุปครับผม ใส่กับไปทั้งหมด กับ 12 หลังนะครับ ฟ้าผ่า 12 หลังนะครับผม นี่ฟ้าผ่า นี่คือฟ้าผ่านะครับ นี่ฟ้าผ่านี่ครับ ทั้งหมด 12 หลังฟ้าผ่า แล้วก็บ่วงมีหลังหนึ่ง ได้เหี่ยซ้ำมื้อวาน บ่วงบ่ได้เอาไปนำ แต่ว่าไปเก็บได้ข้างหน้าครับ ที่ใส่ไว้ มันเหี่ยก็เลยเอาไปใส่ครับผม สรุปว่ากับฟ้าผ่า 12 หลังนะครับ ลั่นไปเก้าหลังครับ ลั่นเก้าหลังครับ บ่ลั่นสามหลังนะครับ บ่ลั่นสามหลัง ลั่นเก้าหลัง ลั่นเก้าหลังนี่พลาดไปสามหลัง ติดหกโตครับผม นะครับ สรุปว่ามื้อนี้ได้หนูทั้งหมดเจ็ดโตเด้อพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง นี่คือการทำมาหากินแบบวิถีอีสานเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม พี่น้องคนใดที่เข้ามาเบิ่งกะ ถ้าเกิดผู้ใดคิดว่ามันเป็นการทารุณสัตว์กะผ่านก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เพราะว่ามันเป็นวิธีการทำมาหาอยู่หากินของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ลางคนอาจสิคิดว่าเป็นการทารุณสัตว์ มันบ่แม่นนะครับ นกหนู ปูปลานะครับ ที่คนอีสานบ้านเฮานะ คนต่างจังหวัด คนชนบทนะครับ ที่เพิ่นทำมาหากินกัน บ่หาอยู่หากินก็บ่ได้อยู่ได้กิน ไปซื้อเพิ่นก็แพงนะครับ หนูนี่ก็โลละ 200 พุ้นเด้อพี่น้อง ซื้อเขาเจ้านะครับผม นะครับพี่น้อง อ่ะ สรุปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เดี๋ยวเฮาเฮ็ดเมนูสุดยอด มื้อนี้สั่งกุ๊กมาจากขอนแก่นเลยนะครับผม รับรองว่า โอ้โห เมนูอ่อมหนูเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับผม เอาเด้อพี่น้อง บัดนี้ตามสัญญานะครับ ที่ไว้กันไว้นะครับ เมนูบัดทีนี้ พ่อครัวเฮาก็เป็นช่างมาเฮ็ดเฮือนนี่แหละครับ นี่เมนูนะครับ ช่าง พ่อครัวช่างกล้องนะครับ หนูได้เจ็ดตัว หนูใหญ่สาม หนูเท้าสอง หนูน้อยสองนะครับผม รวมเป็นเจ็ดตัว โอ้ เต็มหม้อมือกึกแล้วมื้อนี้ เมนูพิเศษคืออ่อมหนูนะครับผม รสเด็ด นี่นะครับ นี่
ช่างกล้องมาจากอุดรธานี
บักใหญ่เลยนะครับผม
อำเภอบ้านผือ
ก่อนอื่นเฮาก็ต้องนะครับ ลวกน้ำถอนขนออกอย่างดี ตัดปงตัดปากนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ แล้วก็สิมาฟัก ฟัก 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 เดี๋ยวขั้นตอนเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ
ขอติดตามต่อไป
ติดตามครับพี่น้อง รับรองว่าเด็ด พี่น้องเฮ็ดตามได้เลย ถ้ามีหนูนานะครับ พี่น้อง ถ้าเกิดได้เมนูนี้นะครับ ได้สูตรนี้ รับรองว่าสุดยอด สุดยอดอีหลีครับผมอาหารป่านะครับติดตามพี่น้องเดี๋ยวให้พ่อครัวเพิ่น คั่วก่อนนะครับผมว่าเครื่องปรุงสิมีอีหยังแน่ มื้อนี้เอาเมนูเด็ดๆมาฝากกัน นี่สร้างเฮา มื้อนี้เราอิสระเต็มที่เลยมื้อนี้ สร้างนี่อุดมสมบูรณ์ครับขนาดเด่น <laughs> สร้างกล้องนะครับพ่อครัวกล้องครับผมเอ้า โอเคครับ เนี่ยครับพี่น้อง หลังจากที่อันนี้แล้วเพิ่นก็คั่วเพิ่นก็สับ อันลักษณะของการสับเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปสับมุนคักครับผมโอ้ได้บักหลาย หลาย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 ครับ หนูเริ่มสิมันแล้วเด้อครับพี่น้องหนูเริ่มสิมันแล้ว ถ้าเกิดคันหน้าแห้งนะครับช่วงหน้าหนาวเนี่ยพฤศจิกาธันวานี่หนูมันสิมันแต่ว่าอันนี้น้ำมันมีอยู่มันก็เลยหนูบ่ค่อยมันปานใด นะครับแต่ก็แซ่บ ครับอยู่กับฝีมือสร้างแล้วก็ เครื่องปรุงวิธีการปรุงพร้อมนะครับเดี๋ยวสินำวิธีการปรุงมาฝากครับนี่คือขั้นตอนในการเฮ็ดครับเพิ่นอ่อมหนูนาครับพี่น้องครับผม ถ้าเกิด อันเฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดตามได้เลยครับ เด็ดรับรองว่าสูตรเด็ดแน่นอนครับผม
เอาถ่ายทำสิเฮ็ดกวนให้คือจัง
ฮะ ได้ไอ้บ่
คือไว้บาง ผู้ใดไอ้พร้อมบ่
เขาต้องมีคนมีหยังตัว
ถ่ายทำการเฮ็ดหนูบ่แม่นหนังผีเด้
คือเนาะ
<laughs> กันหนังผีนี่ต้องแรงๆอย่างน้อยเด้อ
มันได้ทำกันแล้วบัดนี้เอา
เบิ่งอันขาส่งนั่นล่ะ
บ่เป็นหยัง
บักหัวสี
ขาดใบประกูด
เริ่มแล้วมันนี่
ไปประกวดไหม
มันแห้ง
เอาแหงก็ใช้ตามแหงแล้วเนาะ
เอามากก็ได้พี่เอามานะ
ค่อย ใส่
พริกสด
โอ้ย
โอ้ยเอาบ่เป็นหยัง
ใบประกูดคือเก่าแล้วนั่นน่ะใบประกูดคือเก่าอันนี้
เพราะว่าตอนนี้เขาบ่มีใบสดเด้อผมมีแต่ใบแห้งว่าซั่น
เออ
ด้านชีวิต
เพราะว่า
ใส่น้ำลูกโดดว่าลูกโดดเอา
ลูกโดด
เตรียมเคียงแกงอ่อมหนู ผักกระผู้มักขมก็ใส่ผักกระเดา
ครับพี่น้อง วิธี นะครับ เครื่องปรุงของ ขัวหนูหรืออ่อมหนูบ้านเฮานะครับหนูนาเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับ นี่หนูฟักเรียบร้อยแล้วตามที่บอกนะครับ แล้วก็ นี่เด้อผักพี่น้องขาดบ่ได้เลยเด้อผักนี่ ประเภทอ่อมหนูนี่ครับผม ผัก ที่ขาดบ่ได้ก็คือหนึ่ง
ไผ่ดูสิ
ผักต้นหอมครับต้นหอมหอมสดเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ ใบมะละนะครับหรือว่าอยู่บ้านเฮาเอิ้นผักไส้เด้อพี่น้องนะครับมะละขี้นกนี่ละ ยอดอ่อนมันนะครับ แล้วก็อีกอย่างขาดบ่ได้ก็คือผักซีลาวเด้อพี่น้องนะซีลาวนี่ซีลาวเด้อ ใบบักกูดครับโอ้ใบบักกูดนี่ก็แห้งพอดีหาบ่ทันครับเดี๋ยวจังค่อยไปหามาใหม่ที่จริงเอาใบสดๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ใบบักกูดเอาเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ ไอ้ ใบกะเพราพี่น้องใบกะเพราครับนี่ใบกะเพราครับใบกะเพรา ใบกะเพราแล้วก็มี หัวหอมนี่หัวหอมแดงด้วยพี่น้องตะไคร้ครับแล้วก็มีลูกโดดพริกสดพร้อม นะครับนี่คือเครื่องปรุงเด้อพี่น้องเด้อเครื่องปรุงครับ แล้วก็ ไอ้ พริกแกงนี่พริกแกงพริกแกงครับพี่น้องพริกแกง ครับผม อันนี้ตะไคร้
เกลือพริกแห้ง
ไอ้ พอคั่วมีอย่างนะมีอย่างนะครับเนี่ย
มีพริกแห้ง
เอาพริกแห้ง
ตะไคร้ซอย
ตะไคร้ซอยครับ
แล้วก็ เกลือใส่น้อย
อ๋อเกลือใส่อย่างน้อยเราก็สิได้โคกได้เนาะบัดนี้เนาะเอาโคกบัดนี้ นี่ครับ นี่พ่อครัวเฮา พ่อครัวสุดหล่อนี่ อย่างน้อยก็จะขึ้นปีนหลังคาได้บัดนี้เป็นสร้างได้ครับนี่ หากินเก่งครับ อาหารนี่สิ ออกมาสนิทที่แบบโอ้โห คนกินน่ะติดใจเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อครับมีเครื่องปรุงแล้วเพิ่นสิเอาไปล้วนก่อน
คั่ว
ไปคั่วไปล้วน ให้หนูเข้ากับเครื่องพุ่นดิ เดี๋ยวจะคอยติดตามกันไปเรื่อยๆถ้าเกิดสมมุติว่าจบเมนูเนี่ยพี่น้องเฮ็ดตามได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ใหม่
ครับผม ครับพี่น้องนี่สูตรขั้นตอนนะครับในการ เริ่มต้นก็คือขั่วพริกแกงนะครับเนี่ยมาล้วนเด้อพี่น้องเด้อมาล้วนนะครับ
หวานแห้ง
ล้วนเพื่อที่จะให้แห้งนะครับแล้วก็เข้าเครื่องน้ำนะครับเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง มาล้วนใส่นะครับ ใส่พริกแกงเข้าไปน้อยนึงใส่พริกแกงก็หลายเติมมันละนะครับประมาณจักซ้อนเพราะว่า
สองซ้อน
สองซ้อนครับพริกแกงสองซ้อนเฮาเบิ่งปริมาณหนูนำเด้อพี่น้องเด้อปริมาณหนูหลายเฮาก็ใส่หลาย ปริมาณหนูหน่อยก็ใส่น้อยแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปจักน้อยนี่น้ำมันพืชนะครับแล้วก็มาล้วนมาขั่วเด้อพี่น้อง มาตั้งไฟแล้วก็มาล้วนมาขั่ว ขั่วจนมันเริ่มแห้งเริ่มหอมพุ่นเด้อพี่น้อง
ปรุงเครื่องไปน้ำเลยเครื่องปรุงมัน
ปรุงเครื่อง ครับผมนี่เครื่องปรุงเด้อพี่น้องเด้อมีน้ำปลาร้ามีรสดีมี
ชูรส
ผงชูรสนะครับผมนี่แหละของแซ่บนะพี่น้องเด้อเครื่องปรุงมัน
ลืมเกลือลืมเกลือ
นะครับ เอาเกลือพร้อมใส่เกลือน้ำเด้อพี่น้องเกลือ นี่เกลือพี่น้องห้อยเกลือ
รสดีไป
นะครับเอารสดีลงไปพร้อม นี่แหละครับพี่น้อง รสด
พอีประมาณ
พอประมาณเด้อพี่น้องเด้อนะครับใช้พอประมาณ นะครับชูรส
ผงนัวผงนัวอายิโนโมโตะ ของแซ่บขาดบ่ได้
ครับผม โปรโมทให้พร้อม ชูรสใส่สักน้อยก็ใส่หน่อย
อีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าครับ
เนี่ย ปลาร้าใส่จาก
ซ้อนนี่ละ
ซ้อนทัพพี่นั่นล่ะนะครับ
ใบสะเดา
มักขมใบสะเดาครับ
ใบสะเดาขัวใส่น้ำ
สะเดาใส่น้ำจักหน้อย
พอรสขม
แต่ว่ามีผักใส่มีมะระกะซอยกันไปนะครับเนี่ยรสชาติมันสิได้
นั่นละ ขัวให้มันแห้งไปเนี่ย
หัวแห้ง
ขัวให้แห้งก็เติมน้ำ
นะครับ ล้วนล้วนจนแห้งได้พี่น้อง หนูสิบ่มีกินเลยนะครับผมหนูสิบ่มีกิน ข้าวกินสาบหนูน่ะสิบ่มีลางคนอันคันเฮ็ดบ่เป็นได้พี่น้องได้คันเฮ็ดบ่เป็นนี่ มันสิมีกินข้าว นะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ป่า นะครับนี่คือหน้าตาได้พี่น้อง โอ้ได้หมอบักง่ายหนึ่งนั่น นี่ยุทธงนะพี่น้องใบพอดีใบกะเพราโอ้ยใบอันบัก
ใช่ไปทงน้ำ
ใบบักกูด โอ้ยใบบักกูดก็บ่ได้เอามานำ ใบบักกูดขาดใบบักกูด ได้ใส่แต่ใบบักกูดแห้งก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเป็นแนวทาง นะครับถ้ามีใบบักกูดสดนี่สุดยอดนะครับได้ใส่ใบบักกูดแห้ง นี่คือแบบปรุงแบบยุทธงเลยเด้พี่น้องนี่ปรุงยุทธงยุทธาเฮาเลยเด้เบิ่งได้บรรยากาศเด้พี่น้องเด้อ บรรยากาศที่ทงไฮ่ทงหน้าเด้พี่น้องปุ่น นี่ละมือ ว่านก็ใส่ยุทธงนี่ล่ะยุทธงหน้านี่ล่ะครับแล้วก็มาเฮ็ดยุทธงหน้า ทงหน้านี่ก็สร้างคนมาเฮ็ดเฮือนเด้พี่น้องก็เลย เฮ็ดเมนูหาหนูพร้อมอยู่ง่ายกินง่าย วิถีอีสานบ้านเฮานะครับผม นำมาฝากมื้อนี้ เมนูก็คือนะครับ
ออมหนู
ออมหนูพี่น้อง
ออมขม
ออมขมรสจัด รสแซ่บ นะครับกันผู้ใดได้กินแล้วติดใจ พันน้ำพองนี่กินมา3รอบก็แซ่บคือเขาทั้ง3รอบครับ3รอบเลย นะครับ นี่คือบรรยากาศ น้ำทงไฮทงหน้าเนี่ยพี่น้องเด้อนี่กระต๊อบทงไฮทงหน้าเฮา นี่ทีมงานสร้างพร้อม ทีมงานสร้างอ๋องนะครับ พ่อครัวเฮากับพ่อครัวกล่อง หรือว่าสร้างกล่องนี่จักน้อยก็ไปปีนหลังคา นี่ ม่วน ม่วนครับมายุทงยุทธานี่ม่วน นะครับเฮียนกับหลังใหญ่เด้พี่น้องนี่ เพิ่นให้เฮ็ดเฮียน เดี๋ยวไอ้พันน้ำพองสิลงรีวิวบ้านหลังนี้ให้เบิ่งนะครับเพราะว่าเริ่มถ่ายตั้งแต่ช่วง เสาลงหลุมพุ่นละเดี๋ยวสิ คันจนสำเร็จแล้วว่าสิสวยงามขนาดใดเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งครับพี่น้องนะครับ ทีมงาน สร้างเพิ่นนะครับ นี่สร้างใหญ่คือกันเด้นี่ก็ปูนโบกปูนนี่สุดยอดคือกันนี่ปีนหลังคาก็เก่ง บ่แม่นลิงเด้ <laughs> หาหนูหาปูหาปลานี่เนี่ยครับเพิ่นอยู่ ขอนแก่นอยู่บ้านคำบงครับอำเภอน้ำพองติดกับเขื่อนอุบลรัตน์ปลานี่หลายเพิ่นสิอยู่ กับน้องหนองกับน้ำเลยเด้พี่น้องบ่ขึ้นบ้านเนี่ยคนนี้สร้างอ๋องเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสพันน้ำพอง สิพาไปถ่ายทำชีวิตเพิ่นอยู่ กลางหนองอยู่กับเรือหาหนูหาปลาหาทุกอย่างสารพัดนี่คนนี้มานะ มาเข้าเมนูเฮาต่อครับพี่น้อง นี่ ล้วนไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อ โอ้ยพันน้ำพองมาอยู่บ้านหลายมื้อสิเดือนนึงแล้วดำหมดแล้ว คนขาวๆดำหมด <laughs> เริ่มได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยได้พี่น้องเครื่องปรุง รับรองว่ากินข้าวกิน อัน อีหยังของหนูนี่สิบ่มีได้พี่น้อง มันสิเข้าเครื่องสิกบหมด สิมีแต่รสชาติแซ่บอย่างเดียว นะครับ เครื่องถึงนี่บ่ต้องห่วงเลย ครับพี่น้องเอาที่นี่ครัว
หัวแห้งแล้ว
แห้งเริ่มได้ทีแล้วแห้งแล้วพี่น้องบัดนี้เฮาสิเติมน้ำลงไปยักน้อยเด้พี่น้องบัดนี้
เติมน้ำพอประมาณ
ครับพอประมาณนี่เติมน้ำดื่มเฮานี่แหละนะครับ
อ๋อ
เติมน้ำลงไป นี่
รอให้เดือดใส่
เติมน้ำผู้ใดมักน้ำหลายก็ใส่หลาย
ใส่หลาย
ผู้ใดมักน้ำน้อยก็ใส่น้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
นี่รอให้เดือดบัดนี้
รอให้น้ำเดือดเด้อพี่น้องบัดนี้
แล้วพี่ว่าพักพี่บัดนี้
พี่เฮาบัดนี้ ของแท้
พักที่เตรียมไว้บัดนี้
ที่เฮาเตรียมไว้นี่คือผัก หัวหอมต้นหอมผักไอ้มะระนะครับที่
มะระขี้นกใบมะระขี้นก
นะครับ มะระขี้นก ที่เฮา ถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่ช่วงหัวนะครับว่าเครื่องปรุงผักเขามีอหย่างแน่นะครับผม
เตรียม ชีลาวมันนะ
ซี่แล้วครับพี่น้อง
ผู้มักบ่มักผู้บ่มักก็บ่ใส่ก็ได้
นะครับแล้วแต่ว่าขันใส่มันก็ได้สูตรมัน หอม นะครับ ก็มีใบกะเพราพร้อมเนาะ
ขาดบ่ได้คือใบกะเพรา
นี่ล่ะของแท้ใบกะเพราครับผม
ล่าง
สีผักหลักๆคือใบกะเพรา นี่ชีลาวมีหัวหอมต้นหอม นะครับ ยอดมะละนะครับยอดมะละ
โดดผู้ใดมากอะเฮ็ดอะ
เดือดแล้วพี่น้อง
เออ
นี่ใส่ลูกโดดลงไปพร้อม ใส่ลูกโดดลงไปพร้อม โอเคครับพี่น้องวันที่นี่ผ่านไป2 นาทีนะครับผมหน้าตาออกมาจังสี่แล้วพี่น้องเด้อ ซิมพี่น้องซิมมัน
น้องแพรวตกลงต่อไปจะมาอยู่กับป้าพันธุ์ไหมเนี่ย
โอ้
เฮียนแล้วไปไปมามา
สุดยอด แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลี
แล้วไปไปมามา
เอาตักไปให้ผู้เฒ่าไหม
โอ้สุดยอด แซ่บ เด็ด
บ่สิบ่ถ่ายกินอยู่บ่บัดนี้
สุดยอดเด็ดมาก
บ่เดียวทางเดียวทางอยู่บ่
มันจะเป็นตะเลี่ยงได้แบบนี้หลาน ที่ซื้อรถในคันหนึ่งหมดเนี่ย
เอาเด้อพี่น้องโอ้ยสุดยอดเมื่อกี้พันน้ำพอง ซิมแล้วสุดยอด กินย่ำใดกระแสบย่ำนั่น เอาครับผม คลิปนี้เอามาฝากพี่น้องนะครับผมเมนู อ่อมหนูอ่อมหนูนาพี่น้อง พี่น้องจะตาม รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนสูตรนี้ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ้ง ติดตามนะครับ Subscribe นะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พันน้ำพองนะครับช่องพัน
น้องเดินมาอายจนว่าตาค้างสิไปใส่น้องนางสาวสวยหุ่นดี
น้ำพองนะคร
จักลูกสาวัไผละเมียไผนอนี้จักแม่นเซ็กซี่ละถึกใจอายเฮ
บขอบคุณครับ